อยกูเถอะ
เฮ้ย
ว่าหาแม่มันกระดอกกระเดี่ยเว้ย
เอา
แต่หัวหนากระล่องแม่มึงก้อนกูไรแล้วเดี๋ยวกูทาโดนแล้วเนี่ย
ปัด
ห่วย
หน้ากูยื้อหมดแล้วเนี่ย
เสียงเมีย
ไอ้
อีหยัง
กูแต่งหน้าแต่หาโมงแรงพูดเอากู เออ พ่อหัวหน้ากับพ่อแห้งแล้วอีโซโซกับบ้าว่าหัวสัน
ไม่ค่อย
อ้าว
เปิดตัวกูเถอะ มือรุ่นกับยาเชิญแม่ผู้ใดมา
เออ โอ้ยบอก
มือรุ่นกับยาเชิญแม่ผู้ใดมาเอาเอาสู้เอ็นเอารถ เปิดกูเปิดกู
แม่แม่
กูร้องกูกินเมีย
ไล่ไล่มีปัญหาอยู่อย่าพึ่งพวกข่อยทาเปิดเจ้าอยู่
แม่ไรมีปัญหาออกมาสวนน้ำข่อยแน่
เปิด เฝ้าเปิด
เปิดจังไหนไรมีปัญหา
ได้ละบอไกลไกลเป้าเปิดเป้าเปิดเราจะตีเฮา
ฮะ ได้แล้วตี
เออเออเออมาลูกลูก
ป้าศิลปินรับเชิญอย่างมันอักเล่งเธอมือนี่แม่
ยังก็มึงหูจักไม่เงี้ยเป้าน้อยไปซะแล้ว
เออ
ลูกขึ้นมาเปิดดีๆ
โอ้ ย
หนึ่งสองสาม
แม่เอายิ่งไงเฮ้ยเอาบ่ยิ่งไง
เอายิ่งไง
เอายิ่งไงเล่นบ่
กูมาแต่ละเทียบ้านเก้ากูให้กูยิ่งไงเนี่ย
อาจารย์
เออ
ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่มี
เออ
ว่าจังสิติ
โอ้ย
อ้าว
ยิ่งไงแหม
เอายิ่งไงเลยมันบ่
โอ้ยหาต้มตับมึงเอ้ย
อาจารย์นักดนตรี เฮ็ดคือผีสีออกนี่ไหม
เอา
เคาะขึ้นเคาะขึ้น
โอ้ยบักหักมึงเอ้ย
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเออ
ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่มีให้ ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มีมาครับขอขอบคุณทุกความรักความเมตตาแรงศรัทธาทุกท่านไม่ขอลืมครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป รอยยิ้มมันแสนหวานประสานเสียงปรบมือดังๆให้กับนางเอกสาวเสียงกำมะหยี่
เออ
เป้า รัศมีมณีนกครับ
กูลองวางไหนวะ
โอ้
นะ
ย อุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
เอาละช่วงต่อไปต่อจากนี้ไปครับนำพาเป็นแฟนพบกับนักร้องสาวเสียงกำมะหยี่เป้ารัศมีมณีนพ
บอกอีหลีเนี่ยแม่นบ่นี่
เออ
เอาขึ้นนาง พาขึ้นลาว พักขะดาวเริ่มสิโพ อาย มีจุดประสงค์ว่าสิมา แต่งน้อง ไปขาดของอยู่บ่อนใด ลงถ้าชุดพิมพ์ไว้ ว่าสิใส่ให้สมหวัง งานกินดองก็เลยพังเจ้าเบาหายทลาย ศิลป์
โอ้ยสวัสดีค่ะได้ออกแล้วบัดนี้ เก่าเบิดแล้ว
สัญญาสัญญาว่าจะมาแต่งน้องเฝ้าจะแจงข้าวปลาอาหารวันข้าวแต่แล้ววันงานของเราก็เปล่าพี่หายไปไหนไม่กล่าวดอกเจ้าสาวถ้ารอต่อใจ สัญญาสัญญาไรความหมายหมดเสียหน้ากันหมดอับอายคนเขาเกินไป อย่างนี้ระอากล้ามองหน้าใครพอน้องแม่น้องใส่ใจเจ้าบอกให้พ่อกลายเป็นลูก เป็นอย่างพี่บังเพียงโตตมเป็นอย่างพี่บังเพียงโตตมในช่องก็สาวเป็นข้าวเสียหางวงสว่างได้ตัวได้รอขอแล้วบ่เอาคนพี่เป่าหน้าซื้อใจดำน้ำจิตตามน้ำซอจะลอยงอนก็ไม่ให้คนไปเต้นจองได้ไปบอกห้องกินแล้วแซวนี้ หวังดีหวังดีไม่น่าโกหกเดี๋ยวตกนรกเพราะคนใจปีทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่าลวนเลผู้คนละมากไม่เขาเออยากกินยาฆ่าตายหายตรง ใจคมก็ต้องห่อน้ออายเอ้าใจคมก็ต้องห่อน้ออายทับไล่ใจน้องไอ้บุญเปิดตะกุลเสียใจบ่เต้าไอ้บ้านกูปัญญาเสียนั่นน่ะไผว่ามันดีมีคนมองหมดเมืองหมดบ้านงานของลมก้มใจเจ้าบ่าวผู้เงาผัวเราเสียหน้าสั่งมันว่าก็ดันลุ่มล้อมยืนซ้อพักผ่อนใจสั่นอยากสิฟังให้มันมุนปุยปุยกันของเจ้าบ่าวเห็นรูปชายละสั่งเด้คุณพี่เห็นรูปชายละสั่งเด้คุณพี่ ใจคนใจพี่ ตรงนี้เบา